รายงานการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โรงงานน้ำตาล ห้าสิบเจ็ด แห่ง ปริมาณอ้อยเข้าหีบ ประเด็นสำคัญในวันนี้ แจ้งเตือนน้ำหนักอ้อยไม่ครบ แอบขโมยอ้อยออกจากแปลง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสรุปรายงานการผลิตนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ ได้นำอ้อยเข้าหีบให้กับทางโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศไทยด้วยกัน อัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับอ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามสิบเก้า ตันนะครับ และสำหรับอ้อยเข้าหีบสะสมนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบสี่ล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัน สำหรับค่าความหวานนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ซี ซี เอส นะครับ และสัดส่วนอ้อยสดนะครับ ที่ตัดให้กับทางโรงงานน้ำตาล จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตอ้อยต่อตันอ้อยนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด กิโลกรัมน้ำตาล และผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับ ที่ สิบ ซี ซี เอส จะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ ประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับ ที่อยากจะแจ้งเตือนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักอ้อยนะครับ ที่ไม่ครบ เนื่องจากมีการแอบตัดอ้อยออกจากแปลง โดยการหลอกลวงนะครับ ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ด้วยการจูงใจเสนอซื้ออ้อย ให้ราคาอ้อยที่สูงมากกว่าปกติ หรือคิดค่าบริการตัดอ้อยนะครับ และค่าขนส่งอ้อยในราคาที่ต่ำกว่าปกตินั่นเอง โดยอาจเป็นกลุ่มนายหน้านะครับ หรือผู้รับเหมาแรงงานตัดอ้อย หรือรถตัดอ้อยนะครับ รถคีบอ้อยลำ หรือรถบรรทุกรับจ้างนะครับ ซึ่งพฤติกรรมนะครับ โดยการแอบขโมยอ้อยออกจากแปลง เช่นตัดอ้อยได้หลายคันรถนะครับ แต่บางคันนะครับ นำไปลงโควต้าอื่น เนื่องจากเจ้าของแปลงอ้อยนะครับ ไม่ได้เฝ้า และไม่ได้นับรถบรรทุกนั่นเองนะครับ โดยการว่าจ้างนะครับ บุคคลอื่นเข้ามาตัดอ้อย จึงต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องของข้อเสนอรับจ้างที่ดีเกินกว่าปกติ อาจทำให้หลงเชื่อนะครับ และเสียรายได้อย่างน่าเสียดาย สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์ของตนเองด้วย อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะครับ ต้องว่าจ้างผู้ให้บริการตัดอ้อยและขนส่งอ้อยที่มีความน่าเชื่อถือสูง ตรวจนับจำนวนรถบรรทุกอ้อยนะครับ ที่ออกจากแปลงไร่อ้อยของเราด้วย รวมถึงนะครับ ตรวจสอบประวัติที่ผ่านมา หากพี่น้องชาวไร่อ้อยท่านใดนะครับ เคยโดนขโมยอ้อย ต้องช่วยฝากแจ้งข่าวสารนะครับ เพื่อไม่ให้กลุ่มคนร้ายล่อลวงชาวไร่อ้อยรายอื่นๆได้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ